สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ด้านหลังเป็นรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่จัดสร้างปีพ.ศ. 2521 นะครับ สร้างสองเนื้อคือเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แต่เนื้อเงินนี่จะจัดสร้างน้อยมากๆนะครับ เหรียญนี้มีทั้งหมด 7 บล็อกนะครับ บล็อกที่นำให้ชมนี้จะเป็นเหรียญนี้เป็นบล็อก เรียกว่าบล็อกหูแตกนะครับ มีรอยเส้นแตกตัวนี้แล้วก็สังคติแตกนะครับ มีรอยเส้นแตกตัวนี้มาถึงเลข 5 นะครับ ก็เรียกว่าบล็อกหูแตกสังคติแตก ก็บล็อกนี้จะเป็นบล็อกได้รับความนิยมสุดนะครับ จุดสังเกตเหรียญแท้นะครับ ก็คือผิวเหรียญจะมีความตึงนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยจะคมชัดนะครับ แล้วก็ต้องพยายามนะครับจำหน้าหลวงพ่อแม่นๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเก๊นี่หน้าก็จะเพี้ยนๆไปนะครับ จะไม่เป๊ะนะครับ แล้วก็สังเกตที่ตานะครับ จะมีความคมนะครับ ลึกเลยนะครับ มีความคมมีความลึกมากสำหรับเหรียญแท้นะครับ เนี่ยปากแก้มตัวนี้คมหมดนะครับ ตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันครับ ตัวหนังสือนี่ก็จะมีความคมเป็นแท่งๆเลยนะครับ เหรียญนี้ด้านหลังเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แต่เหรียญนี้ผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับ เลยทำให้พระพักตร์องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านเลือนๆไปนิดนึงนะครับครับเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ราคาค่านิยมก็อยู่ประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับ ขึ้นลงได้ตามความสวยงามของเหรียญแล้วก็ตามบล็อกว่าเป็นบล็อกนิยมหรือบล็อกธรรมดานะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ